เมื่อวานนี้วันที่ สิบหก กรกฎาคม สภาผู้แทนราษฎรพิจารณาร่างพรบนิรโทษกรรม แล้วก็โหวตเรียบร้อยแล้วค่ะ มีทั้งหมด ห้า ร่าง ผ่าน สาม ร่าง ไม่ผ่าน สอง ร่าง ร่างที่ถูกปัดตกไปเป็นร่างของภาคประชาชน แล้วก็พรรคประชาชน ซึ่ง สอง ร่างนี้มีความแตกต่างกับ สาม ร่างที่ผ่านก็คือเรื่อง หนึ่งหนึ่งสอง ว่าจะนิรโทษให้กับนักโทษการเมืองในคดี หนึ่งหนึ่งสอง หรือเปล่า ซึ่งมันก็เหมือนเป็นการ ปิดประตูการที่จะคลี่คลายความขัดแย้งทางความคิดในช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมาไปเลยแบบนั้นหรือเปล่าคะ ทั้งสองคนได้ติดตามเรื่องนี้เรารู้สึกยังไงบ้าง
ถ้าถามผมเนี่ยก็ อาจจะบอกว่ามันคงไม่ได้ปิดตาย นะครับประตูในการที่จะมาพูดคุยกัน ไปตลอดเนาะนะอาจจะเป็นการปิดประตูในช่วงเวลานี้นะครับเพียงแต่ว่ามันคงทำให้ ความพยายามในการแก้ปัญหาเรื่องนี้ในอนาคตเนี่ยมันยากขึ้นไปอีกใช่ไหมครับคือเรื่องบางเรื่องเนี่ย ถ้ามันมาพูดคุยกันในช่วง เวลา ตั้งแต่ต้นนะครับพูดกันเร็วเนี่ยมันก็จะทำให้ มันหาวิธีการแก้ปัญหาที่ ที่ง่ายขึ้นนะครับหรือมีช่องทาง วิธีการในการแก้ปัญหามากแต่ว่าพอผ่านเวลาผ่านไปเนี่ยมันก็จะทำให้เรื่องมันมีความซับซ้อนขึ้นอารมณ์ของคนความรู้สึกของคนมันก็จะเปลี่ยนแปลงไปต้องบอกว่าเป็นความน่าเสียดายในแง่นี้นะครับน่าเสียดายแล้วก็น่าผิดหวังนะครับ ย้อนกลับไปเมื่อกี้เนี่ยน่าเสียดายเพราะว่าการที่ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรส่วนใหญ่มองปัญหาเรื่องหนึ่งสอง คือไม่อยากแตะไม่อยากยุ่งเลยเนี่ยมันทำให้สถานะของมันเนี่ยทั้งจริงถ้าเกิดดูโทษ ดูความผิด นะแน่นอนมันไปเกี่ยวข้องกับสถาบันหลักของชาติซึ่งก็เป็นเรื่องเซนซิทีฟใช่ไหมครับแต่ว่าดูจากอัตราโทษนะครับดูจากการกระทำความผิดว่าเออส่วนใหญ่เนี่ยคดีที่เกิดขึ้นเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการใช้เสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นเนาะนะครับอัตราโทษต่างๆเนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นความผิดที่ร้ายแรงไปกว่าการก่อการร้ายใช่ไหมครับนะหรือว่าไม่ได้แรงไปกว่าเรื่องของการฆ่าคนอื่นใช่ไหมครับแต่ว่า ท่าทีของฝ่ายนิติบัญญัตินะครับในช่วงเวลานี้มันทำให้มันกลายเป็นฐานความผิดในความเป็นจริงเนี่ยกลายเป็นความผิดร้ายแรงสูงสุด
อืม
อยู่ในฐานะที่ untouchable
ค่ะ
นะครับคือแตะต้องไม่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายที่ที่ท่าทีของฝ่ายนิติบัญญัติเนี่ยมันทำให้ กฎหมายนะบางฐานความผิดเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เซนซิทีฟ
อืม
เกินไปกว่านะครับ สถานะของมัน
อืม
นะครับในทางกฎหมายในทางหลักกฎหมาย น่าผิดหวังเนี่ยผมคิดว่า อย่างที่พูดไปเมื่อสักครู่ว่า คนที่ถูกดำเนินคดีนะครับหรือว่ารับโทษอยู่ตอนนี้ ความผิดเขาก็แน่นอนนะครับนะการทำความผิดก็ต้องได้รับโทษตามกฎหมายแต่ว่านะเมื่อเทียบกับเนี่ยฐานความผิดที่พยายามที่จะ นิรโทษกรรมกันอยู่นะครับให้อภัยกันอยู่ตอนนี้เนี่ยมันมันห่างไกลกันมากนะครับ
ค่ะ อืม
นะผมคิดว่าไม่ต้องใช้หลักกฎหมายอะไรเนี่ยใช้แค่ common sense เนี่ยก็บอกได้ว่าเออ เอ๊ะทำไมเขาถึงไม่ควรได้รับโอกาสใช่ไหมครับนะที่จะได้กลับมาใช้ชีวิตตามปกติใช่ไหมครับนะเขาก็อาจจะไม่ทำอีกนะการกระทำผิดเหล่านี้ใช่ไหมครับทำไมถึงไม่ไม่ไม่พิจารณา
อืม
ความผิดเหล่านี้นะครับนะคนที่ อยู่ในคุกเพียงเพราะพูด ใช่ไหมครับแสดง ความคิดเห็นอะไรต่างๆพวกนี้ซึ่งมันเข้าใจยากนะผมว่าคือเราเป็นนักกฎหมายแล้วก็ อย่า <laughs> คือเราไม่ต้องพูดหรอกชาวบ้านทั่วไปหลายคนก็คงจะพูดกันไปแล้วนะครับคือชาวบ้านยังเข้าใจไม่ได้เลยนะภายใต้หลักกฎหมายก็เป็นเรื่องยิ่งเข้าใจได้ยากนะครับมากๆนะครับว่าทำไม มันถึงต้อง ปฏิบัติกับคนกลุ่มกลุ่มนี้แบบนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่ง บมันมีการเปรียบเทียบใช่ไหมครับมันจะเห็นได้ชัดว่ามันปฏิบัติไม่เหมือนกันอ่ะเออมันมันยิ่งเจ็บปวดอะไรอย่างเงี้ยผมคิดว่าสำหรับสำหรับคนที่ถูกดำเนินคดีนะครับในกลุ่มนี้นะครับก็ต้องบอกว่าเลยเป็นความน่าผิดหวัง
อืม อืม
นะครับมากๆ
เมื่อกี้อาจารย์มุนินทร์บอกว่าสถานะของกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง เนี่ยมันทำให้คล้ายกับว่าเป็นคดีร้ายแรงที่สุด ร้ายแรงกว่าคดีอื่นๆที่จะนิรโทษกรรมกัน ซึ่งไม่แน่ใจว่าคุณผู้ชมได้ตามหรือเปล่า แต่ว่าบัญชีแนบท้ายของร่างที่ผ่านสามร่างเนี่ย ยกตัวอย่างคดีที่จะนิรโทษกรรมกันนะคะ ความผิดต่อความมั่นคงของรัฐมาตรา หนึ่งร้อยสิบสาม อันนี้คือกบฏ
อืม
ใช่ไหมหรือว่าความผิดเกี่ยวกับการก่อการร้าย
อืม
ความผิดต่อเจ้าพนักงาน ความผิดเกี่ยวกับความสงบสุขของประชาชน เหล่านี้ก็ดูเป็นคดีที่
โอ้ร้ายแรงมาก
ดูมีความร้ายแรง
ใช่ใช่กบฏนี่คือโทษจำคุกตลอดชีวิตใช่ไหมประหารชีวิตอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
อืม
ร้ายแรงมากครับโทษตัวอัตราโทษใช่ครับ
อืม อืม แต่ว่าถ้าเราจะพูดคุยกันว่า อ่า คดีทั้งหมดนี้เกิดขึ้นในช่วงที่ประชาชนออกมาแสดงความคิดเห็นทางการเมือง อาจจะมีการเลยเส้นกันไปบ้าง และจะนิรโทษกรรมกัน จะนิรโทษคดีเหล่านี้ ทำไมถึงไม่นิรโทษ
ใช่ใช่
หนึ่งหนึ่งสอง ไปด้วย
ผมผมจริงๆผมคิดว่าหลักการนิรโทษเนี่ยจริงๆมันก็เป็นหลักการที่ดีนะคือการจะนิรโทษกรรมความผิด
อืม
ทางอาญา ฐานกบฏเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เข้าใจได้นะครับถ้าเกิดเราต้องการที่จะที่จะทำให้สังคมเนี่ยมันกลับมาสู่สภาวะปกตินะครับอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขและพยายามลืมเรื่องในอดีตเนี่ยแต่นี่แหละคำถามที่หลายคนถามเนี่ยคือว่าทำไมมันต้องเว้น
อืม อืม
โทษซึ่งซึ่งมันมี อัตราโทษนะครับฐานความผิดที่มีอัตราโทษน้อยกว่ามากเนี่ยไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับเราไม่คุย
อืม
นะซึ่ง ผมคิดว่ามันมันคือเมื่อกี้ย้อนกลับไปว่าความน่าเสียดายคือ วิธีการแบบนี้มันไม่ทำให้ความรู้สึกของคนเนี่ยมันมันมันเจือจางหรือมันหายไปง่ายๆนะครับมันมีแต่คำถามที่มันเกิดขึ้นแล้วมันก็ยังคงเป็นคำถามที่ ที่ที่ยังอยู่ในใจอยู่ตลอดเวลานะครับนะแล้วก็ก็ก็ไม่รู้จะได้รับการแก้ไขกันเมื่อไหร่อะไรเงี้ยนะครับมันฝังไปนะเพราะผมคิดว่าวิธีการ มองข้ามหรือวิธีการละเลยเนี่ยมันไม่ใช่วิธีการแก้ปัญหาที่ถูกต้องคือมันเป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าแค่นั้นเองนะครับนะซึ่งโดยส่วนตัวเนี่ยไม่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 นิยมวิธีการแก้ปัญหาเฉพาะหน้านะครับผมคิดว่าสภาเนี่ยเป็นที่พึ่งสุดท้ายของประชาชนแล้วก็เรียกร้องกันมาตลอดว่าเรื่องแบบนี้เรื่องที่เซนซิทีฟที่สุดมันควรจะได้มีการพูดคุยกันในสภานะครับซึ่งน่าจะเป็นสถานที่ที่เหมาะสมที่สุดปลอดภัยที่สุด
อืม
แล้วก็มีความชอบธรรมที่สุดนะครับในการพูดคุยกับปัญหาบ้านเมืองทุกเรื่อง นะจริงอยู่นะครับมันอาจจะ ไม่ใช่ทุกคนที่เห็นด้วยล่ะนะครับเรื่องนี้มันก็ก่อให้เกิดข้อถกเถียงแต่ว่ามันน่าจะคุยกันก่อนไหมนะช่วยกันหานะครับทางแก้นะครับนะเพราะว่ามันเป็นปัญหาของคนกลุ่มนึง อ่ะคนอาจจะบอกว่าเป็นของคนกลุ่มน้อยคนไม่กี่คนนะครับแต่ก็เป็นปัญหาเป็นปัญหาใหญ่นะครับที่คนรู้สึกว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมก็เป็นหน้าที่ของตัวแทนประชาชนอยู่แล้วที่ควรจะมีโอกาสได้มาได้มาพูดคุยกับปัญหาเรื่องนี้ในสภาแต่ว่านี่ก็คือปิดประตูไว้เลยนะครับตอนนี้ไม่คุยอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะแต่ว่ายังคิดว่า ผมก็ยังมีความหวังลมๆแล้งๆเนาะนะครับคิดว่ามันน่าจะมีโอกาสได้คุยกันอีกในอนาคตนะครับเพียงแต่ว่ามันคงจะยากขึ้นไปอีกครับ
อืมค่ะพี่วิสุทธิ์ติดตามการโหวตร่างพรบนิรโทษกรรมแล้วเห็นอะไรบ้างคิดอะไรรู้สึกยังไง
ครับ คือจริงๆหลักการเนี่ยผมว่า ก็ก็รับได้นะคือว่าคืนความปรองดองนะ แล้วก็ ร่วมกัน
อืม
ทำการเมืองให้มันรุดหน้าต่อไปโดยภาคีทางการเมืองนะ
ค่ะ
แต่เรื่องนี้มันเป็นการเขาเรียกว่า มันเป็นการปรองดองที่เลือกข้าง
อืม
เป็นนิรโทษกรรมที่เลือกฝ่ายมากนะ
ค่ะ
คือผมคิดว่าเป็นการปรองดองของ ฝ่ายการเมืองทุกกลุ่มทุกเสื้อสี
อืม ใช่
งานนี้ พันธมิตร ได้ได้รับอานิสงส์กปปส
อืม
ได้รับอานิสงส์คนเสื้อแดง ได้รับอานิสงส์ น้องๆช่วงหลังได้รับอยู่บ้างแต่ไม่หมด
ครับ
นะที่มันถือว่าเป็นความปรองดองแบบ ปรองดองของทางการเมืองอ่ะทุกกลุ่มการเคลื่อนไหวไม่ว่าสมัยไหนจะได้รับ การนิรโทษกรรม
อืม
ก็เอาละเราไม่ต้องทะเลาะกันเดินหน้าไปแต่ว่าไอ้ประเด็นการเคลื่อนไหวด้วยหนึ่งหนึ่งสองที่ ถูกตีตกไปเนี่ยนะ ผมว่าคิดว่าจริงๆเอาจริงๆผมมันจะมีสองมีสองร่างใช่ไหมร่างประชาชนและร่างของพรรคประชาชน
อืม
อย่างน้อยผมถ้ามีการคุยกันนะเช่นจริงๆผมเห็นว่า ร่างของพรรคประชาชนหรือร่างที่อยู่กรรมาธิการมีการคุยว่าถ้าหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยจะครอบคลุมแค่ไหนอย่างไรเนี่ยไม่ใช่ว่าเหมาเหลารวมก็ได้นะมันจะมีกรรมการชุดหนึ่งใช่ไหมครับ
อืม อืม
ไอ้ตรงนี้ไม่ไม่ได้ไม่ได้หยิบยกหรือถูกพูดถึงอ่ะ
ค่ะ
นี่การที่
อืม
ปิดประตูก่อนไม่ให้เข้ามา ผมก็คิดว่าเป็นความชัดเจน ของการปรองดองที่เลือกข้างนะเพราะว่ามันมัน
อืม
safety กว่ามันปลอดภัยกว่า
อืม
อืม
ใช่ไหมฮะ เอ่อแล้วถ้าดูทุกฝ่ายเรื่องนี้พยายามแบบเฮ้ย การไม่ไปก้าวล้ำก้าวล่วงหรือแตะต้องจะปลอดภัยสำหรับคนการเมือง
อืม
นะฮะแต่ว่าระยะยาว อาจจะไม่อย่างนี้ก็ได้นะแต่ผมคิดว่าก็ไม่ใช่เป็นความสิ้นหวังนะ
อืม
อย่างน้อยเนี่ยคือไม่ใช่การประกอบใจแต่คิดว่าประเด็นเรื่องนี้มีการพูดในสภา ซึ่งไม่เคย มีมาก่อน
จริงๆ
ใช่ไหม
ครับจริงๆต้องบอกว่าบรรยากาศเนี่ยของการทำให้เรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่แตะต้องไม่ได้เนี่ยมันไม่ใช่แค่ในสภาเนาะผมคิดว่ามันส่งสัญญาณคือมันมันมันเกิดขึ้นใน
อ่า
ระบบกฎหมายอะทั้งหมด
อืม
นะครับ เราดูตั้งแต่ศาลรัฐธรรมนูญใช่ไหมครับนะซึ่งก็ยุบพรรค
ค่ะ อืม
ก้าวไกลนะครับเพราะเหตุเพราะเหตุของการ
จากการเสนอแก้กฎหมาย
ไปเสนอแก้กฎหมายใช่ไหมครับมาตราหนึ่งสองประกอบกับ นะครับการกระทำของสสใช่ไหมครับที่ไปช่วย ประกันตัวนะครับซึ่งซึ่งมันก็เป็นเรื่องของการช่วยคุ้มครองสิทธิประชาชนนะนะครับเป็นการช่วยทำให้เขาได้
อืม ค่ะ
สิทธิ์ในทางรัฐธรรมนูญเขาได้รับการคุ้มครองหรือว่าสสที่ถูกดำเนินคดีตามมาตราหนึ่งสองเองคือกลายเป็นว่าอะไรที่เกี่ยวกับหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยนะครับในเหตุการณ์นั้นเนี่ยมันทำให้
อืม
อาจจะเป็นเหตุที่ทำให้พรรคถูกยุบได้
อืม
นะครับซึ่งซึ่งหลังจากที่มีการยุบพรรคก้าวไกลก็จะพบว่ามีสสบางคนเนี่ยนะครับในในซีกรัฐบาลนะก็อาจจะแบบ รับลูกเลยบอกว่าเออแบบ เนี่ยเออไม่เอาเพราะว่ามีคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญอย่างเงี้ยครับไปมองที่ศาลยุติธรรมเนี่ยในคดี
ไม่เอา
กระบวนพิจารณาที่เกี่ยวกับข้อหนึ่งสองเนี่ยก็จะพบว่ามันมีคำถามในหลายคดีมากที่แบบเอ้ยทำไมมันกระบวนการมันไม่ปกติมันดูเหมือนกับเออมันไม่ค่อยเปิดเผยใช่ไหมครับแนวปฏิบัติเนี่ยก็ ดูลับๆล่อๆอย่างเงี้ยนะครับนะมันก็มีการมีการตั้งคำถามเยอะมากนะครับมันมันมันทำให้คนรู้สึกว่าพอเป็นคดีนี้เนี่ยมันกลายเป็นเรื่องเซนซิทีฟมากนะในการพิจารณาของศาลแม้ทั้งในศาลยุติธรรมเพราะแล้วเนี่ย ในภาพรวมเนี่ยของกระบวนการยุติธรรมไทยพอมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับมาตราหนึ่งสองเนี่ยมันเป็นเรื่องที่น่ากลัวมันเป็นเรื่องที่แตะต้องไม่ได้มันเป็นเรื่องที่อย่ายุ่งดีกว่านะครับ
อืม
ซึ่งนักการเมืองไทยเนี่ยก็ขี้กลัวอยู่แล้ว
ค่ะ
อ่าอ่า
นะจะขี้กลัวคือ
<chuckles>
อย่าให้ตัวเองต้องอยู่ในแบบว่าในสถานการณ์ที่นะต้องตกระกำลำบากนะครับ
อ่า
ที่มันซับซ้อนอย่างเงี้ยนะครับซึ่งก็เป็นเรื่อง ผมว่าเข้าใจได้เมื่อคิดถึงธรรมชาตินักการเมืองไทย
อืม ค่ะ
นะครับซึ่ง ฉันก็ไม่เอาไม่ยุ่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับไม่อยากแตะนะครับแต่ว่านั่นแหละคือความเข้าใจได้ที่น่าผิดหวังต้องพูดอย่างนี้แล้วกันนะครับ
อ่า
อืม
น่าผิดหวังมากเพราะตอนนี้บรรยากาศในภาพรวมทั้งในระบบกฎหมายระบบการเมืองเนี่ยมันมันสอดคล้องกันหมดพอเป็นเรื่องพวกนี้เนี่ย
อืม
มันก็ทำให้คนแบบเอาไม่พูดดีกว่านะครับ
อืม
คนทั่วไปก็กลัวกังวลว่าพูดไปมากเดี๋ยวก็จะมีปัญหาใช่ไหมครับ นักการเมืองก็ไม่อยากแตะกลัวจะถูกยุบพรรคกลัวจะถูกดำเนินคดีละเมิดจริยธรรมร้ายแรงใช่ไหมครับนะเดี๋ยวศาลฎีกาตัดส่งตัดสิทธิ์อีกอะไรพวกนี้เพราะบรรยากาศมันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับมันเลยกลายเป็นเรื่องที่ แตะต้องไม่ได้นะครับเลยกลายเป็นว่าประชาชนที่หวังพึ่งนะอาจจะมีสักกลุ่มหนึ่งที่บอกว่าอยากมีเวทีให้ได้พูดคุยกันหน่อยนะได้ช่วยกันหาทางออกให้หน่อยเนี่ย
อืม
นักการเมืองเนี่ยซึ่งเป็นที่พึ่งสุดท้ายนะในระบอบประชาธิปไตยนะครับคือนักการเมืองในสภาเนี่ยควรจะเป็นสถานที่สุดท้ายที่แบบเออที่ประชาชนหวังพึ่งได้นะครับนะเอาทุกปัญหาเนี่ยที่ร้ายแรงนะครับเรื่องอะไรก็แล้วแต่เนี่ยไปพูดคุยได้เนี่ย ก็ไม่มีหวัง
อืม
มันมันมันดูเหมือนสิ้นหวังมากเลยนะ
ค่ะ
นะที่พึ่งสุดท้ายก็พึ่งไม่ได้อย่างเงี้ยนะครับนะแต่ว่าก็อย่างที่บอกไปก็ยังเชื่อว่า เอ่อบางทีมันเป็นเรื่องบรรยากาศณณเวลานั้นนะครับมันอาจจะในอนาคตอาจจะอาจจะมีบรรยากาศที่ที่มันเอื้อหรือมันส่งเสริมแต่ว่ามันต้องไปด้วยกันหมดหมายถึงว่าทั้งฝ่ายตุลาการฝ่ายนิติบัญญัตินะครับอาจจะต้องคิดกันใหม่เรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับว่าเออ
อืม อืม
ท่าทีที่ที่ มันควรเป็นท่าทีในสังคมที่มีนิติรัฐสังคมที่มีประชาธิปไตยเนี่ยมันควรจะเป็นยังไงอย่างเงี้ยนะครับ
อืม